สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะครับพบกันทุกวันพุธเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับเพื่อจะ มาร่วมกันศึกษานะครับ วันนี้วันพุธเป็นเรื่องของซีรีส์ของพระโอวาทของพระอาจารย์จี้กง ในพระ ในหนังสือ พระอาจารย์สอนศิษย์รักนะครับซึ่งจัดทำโดยมูลนิธิรัศมีธรรมนะครับ ก็เราก็ยังคงอยู่ใน พระโอวาทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ บุคลากรนะครับบุคลากรหรือเรื่องราวภายใน อาณาจักรธรรม นะครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบนพระคุณของพระอาจารย์ บารมีธรรมของท่านธรรมธิการรองธรรมธิการเมตตาส่งเสริมจากท่านเตียนสื่อนะครับเราอาวุโสทุกท่านช่วยกันสนับสนุนชี้แนะวันนี้เราก็ อยู่ใน การที่เรามาร่วมกันพัฒนาจิตนะครับโดยอาศัยหลักสัจธรรม เหมือนกับกรณีที่ท่านพระอาจารย์จางเทียนหลานในสมัยที่พระองค์ยัง ทรงพระชนชีพอยู่นะครับ พระองค์มักจะพูดกับลูกศิษย์เสมอว่าการบำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรมนั้นเนี่ยนะครับมีความหมายตรงที่เรียกว่าเย่นหลี่กุยเจินนะครับ เย่นแปลว่าเล่นซื่อรู้จักนะครับหลี่คือหลักสัจธรรมกุยหวนคืนกลับเจินก็คือ จิตเดิมแท้ตัวจริงแท้ของเรานะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าอาศัยวิถีอนุตตรธรรมบำเพ็ญด้วยการอาศัยการ ขัดเกลาตนเอง โดยการอาศัยหลักธรรม คำสอนพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระสูตรพระคัมภีร์ต่างๆนำมาเป็นเครื่องเป็นสื่อ นำพาเรา ก้าวข้าม นะจากความเป็นปุถุชนไปสู่ความเป็น พุทธอริยปาตเมธีโพธิสัตว์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษา หลักธรรมคำสอนพระโอวาทจึงเป็นเรื่องที่ จำเป็นสำหรับพวกเรานะครับ เพราะว่าเราจะตื่นรู้ได้นั้นเนี่ยก็ต้องอาศัย พระธรรมคำสอนหรือหลักสัจธรรมเหล่านี้แหละเป็นเครื่องนำพา พระโอวาทก็เป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่ เราจะต้องให้ความ สนใจใฝ่ พิจารณาศึกษาเป็นประจำนะครับ เพราะว่าพระโอวาทก็เปรียบเสมือนสิ่งที่พระอาจารย์ได้ชี้นำแนวทางชี้บอกหนทางหรือพูดง่ายจูงมือเราเดินตามเส้นทางแห่งการบำเพ็ญจนกว่าเราจะ ถึงเป้าหมายนิพพานเพราะฉะนั้นเราจะบำเพ็ญโดยห่างพระโอวาทพระธรรมคำสอนหรือพระคัมภีร์พระสูตรต่างๆนั้นคงจะเป็นไปได้ยากสำหรับ คนอย่างพวกเรานะครับที่จะต้องพัฒนาจิตด้วยอาศัยเยินหลีกุยเจินนี่เองนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในตอนที่เกี่ยวกับ อาวุโสและผู้น้อยนะครับเป็นพระโอวาทที่เกี่ยวกับความเป็นอาวุโสและผู้น้อยว่าเป็นอย่างไร ในระบบของอาณาจักรธรรม เรามีระบบ ลำดับชั้น ลำดับชั้นระดับสัมมาคารวะก็ว่าได้นะครับ ก็คือในระบบของความเป็นเชิงสร้างจีเซีย เพราะฉะนั้นอาวุโสและผู้น้อยก็ล้วนแต่มีความสัมพันธ์มีความเกื้อกูล เกื้อหนุนกันและกันเป็นอย่างดี พระอาจารย์เมตตาว่า เพื่อให้งานทำก้าวหน้านะทั้งอาวุโสและผู้น้อยก็ล้วนแต่ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน พระอาจารย์เมตตาศิษย์เจ้าเอ๋ยครับเป็นผู้อาวุโสอยู่เบื้องหน้า นำพาผู้น้อยต้องจริงใจ อบรมสอนธรรมด้วยรักและเมตตา รักเมตตาอย่างแท้จริงจิตใจเจ้าจึงยิ่งสูงส่ง จงมีจิตอ่อนโยนใจนุ่มละมุนโอบอุ้มนำพาอย่างมิรู้เหนื่อยหน่าย นะครับ อาวุโสในภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าเฉียนเสียน เฉียนแปลว่ามาก่อน เสียนตัวนี้แปลว่าคุณธรรม ก็คือเฉียนเสียนก็คือผู้ที่ศึกษาศึกษาธรรมก่อน ผู้น้อยนะครับหรือว่า โฮเสียโฮเสียก็คือเป็นผู้ที่มาทีหลัง ศึกษาทีหลังนะครับ ผู้น้อยเดินตามอาวุโสอาวุโสนำพาผู้น้อยพระอาจารย์เมตตาให้มีความจริงใจความจริงใจในที่นี้หมายถึงว่าจริงใจรักจริงใจเมตตา มีความรักมีเมตตาเหมือนกับน้องนุ่งนะให้นึกถึงเป็นเหมือนเครือญาติน้องนุ่งนะครับ ความเมตตาพวกนี้นะที่อาวุโสจะต้องเป็นผู้ที่คอยดูแลแนะนำโอบอุ้ม นะ แล้วก็ ให้ความ จริงใจในการนำพา นะครับให้ความจริงใจในการนำพา ส่งเสริมให้ผู้น้อยของเรามีพัฒนาการทั้งในด้านคุณธรรมและการปฏิบัติงานธรรม แล้วก็จงอย่าได้รู้สึกเหนื่อยหน่ายนะบางทีเราบางคนก็สอนยากสอนเย็นเราก็ เราก็อาจจะรู้สึกเบื่อหรืออะไรต่างๆนะครับ บางคนก็ แต่ละคนนะร้อยร้อยหมื่นพันแสนจริตนะครับต้องบอกอย่างนี้ร้อยหมื่นพันแสนจริตก็คือคนเรามันนิสัยต่างๆกันมากมายนะครับบางคนก็เป็นคนเพียบพร้อมนะบางคนก็ไม่พร้อม นะ ไอ้เพียบพร้อมก็ดีไปเพราะว่าเราก็ไม่ต้องเหนื่อยกับเขา แต่ไอ้ที่ไม่ค่อยพร้อมเนี่ย เห็นไหมอาวุโสจะต้องต้องเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยพระอาจารย์บอกว่าต้องรักแท้จริงไม่รักจริงเราก็คงไม่มีความจริงใจจะส่งเสริมมันก็ไม่มีความอดทนต้องบอกเพราะฉะนั้นอาวุโสส่วนใหญ่ก็จะมีความอดทน และมีจิตใจที่ ที่มีเมตตานะก็คืออ่อนโยนพระอาจารย์ใช้คำว่าจิตที่อ่อนโยนใจนุ่มละมุน จิตอ่อนโยนใจนุ่มละมุนก็คือคนใจดีเป็นคนใจดีนะ ไม่ไม่เบื่อหน่ายไม่รำคาญนะอาวุโสที่ขี้รำคาญก็ลำบากหน่อยใครใครมีอาวุโสที่รำคาญก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าอาวุโสเนี่ยต้องมีเป็นการทุ่มเทพลังกายพลังใจในการโอบอุ้มนำพา พระอาจารย์เน้นคำว่ามิเหนื่อยหน่าย เพราะฉะนั้น อาวุโสที่ดีเขาก็จะ ไม่เคยรู้สึกรำคาญหรือเหนื่อยหน่ายในการที่จะต้องนำพา ผู้คนมากมายเอาเอาผู้น้อยผู้น้อยมากมายอ่ะมันต่างกันเยอะ เราก็เห็นในประสบการณ์ในอาณาจักรธรรมของเราใช่ไหม ว่าบางคนก็หัวเร็วบางคนก็หัวช้าบางคนก็ขี้เกียจบางคนก็ขยันอะไรอย่างเงี้ย แต่นั่นหมายความว่า ไม่ใช่ว่าอาวุโสจะเลือกเอาแต่คนพูดง่ายเข้าใจง่ายอย่างเดียวคนไม่ค่อยเข้าใจคนที่ยังเอ่อต้องเหน็ดเหนื่อยนำพาเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษต้องต้องใส่ใจมากๆครับ เพราะว่าผู้ที่ผู้ที่หัวช้าหรือต้องนำนำพาเนี่ยโดยที่เราไม่เหนื่อยหน่ายเนี่ยนี่แหละคือเป็นบทพิสูจน์ของความเป็นอาวุโส บทพิสูจน์ของความจริงใจบทพิสูจน์ของความรักความมีเมตตาในตัวของอาวุโสเองนั่นแหละ ถ้าเราเมตตาน้อยเราก็จะรำคาญมากอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในขณะเดียวกันพระอาจารย์เมตตาว่า ในฐานะที่เป็นผู้น้อย ผู้น้อยนะครับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ก็คือในอาณาจักรธรรมคนเข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้นำพาอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นทันจู่ยังไม่ได้เป็นเอ่อเจียงซือยังไม่ได้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าหน่วยงานเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ก็อยู่เบื้องหลังก็ก็รับฟังอาวุโสชี้นำสั่งสอนโอบอุ้ม และผู้น้อยก็ต้องเป็นคนที่มีมีมีจิตใจ ที่เป็นคน ใจดีเหมือนกัน อาจารย์เมตตาว่าเป็นผู้น้อยอยู่เบื้องหลัง ต้องมีใจนบนอบคอยก้าวตามอาวุโส ฝึกฝนปฏิบัติด้วยใจจริงอ่อนน้อมยอมรับให้ถึงที่สุด บนสู่ล่างเชื่อมใจประสานสู่ความเป็นหนึ่งอย่างแท้จริง ความเป็นหนึ่งก็คือความสามัคคีร่วมจิตร่วมใจกันนั่นแหละครับ อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้เราฟังอาวุโสอาวุโสก็ต้องเป็นคนใจดีมีเมตตา ผู้น้อยก็ต้องอ่อนน้อม อดทนนึกว่าอย่างนี้ อ่อนน้อมอดทนว่าอ่อนน้อมยอมรับให้ถึงที่สุดนี่คือหมายว่าเขาอ่อนน้อมแล้วก็ต้องมีความอดทนเพราะว่าอาวุโสบางท่านก็ก็ใจดีจริงๆบางท่านก็อาจจะ มีอารมณ์บ้างมีการดุมีการว่ากล่าวตักเตือนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมยอมรับ เพราะว่า คือแต่จริงๆเรื่องพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าถ้า ถ้ามันมีกระแสใจที่ส่งถึงกันได้ ถ้าอาวุโสนี่เป็นคนที่มีใจรักภักดีมีเมตตาอย่างแท้จริง ผู้น้อยสัมผัสได้เขาก็จะยอมรับครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ทั้งสองฝ่ายด้วย นะ ถ้าถ้าถ้าเราคือบารมีเนี่ยมันก็เหมือนแสงเทียน นะถ้าอาวุโสเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงนะครับคนส่วนใหญ่ก็ให้ความยอมรับอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องทั้งทั้งสองฝ่ายนะ พระอาจารย์จึงเมตตาว่าบนสู่ล่างเนี่ยบนสู่ล่างเชื่อมใจประสานสู่ความเป็นหนึ่งอย่างแท้จริง นะเพราะฉะนั้นทั้งผู้น้อยทั้งอาวุโสต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นอาวุโสใจรักเมตตาแท้จริง ไม่ขี้หงุดหงิดไม่นะไม่ชอบรำคาญง่าย นะครับส่วนผู้น้อยก็ ยิ่งรู้ตัวว่าตัวเองด้อยด้อยความสามารถนะ อาจจะหัวช้าปฏิภาณไหวพริบไม่ค่อยมีหรือว่าขี้เกียจเกียจคร้านอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้อง ต้องฝึกฝนปฏิบัติ ต้อง ต้องภาคเพียร อุตสาหะด้วยตัวเองด้วยคือตนเองก็ต้องช่วยตัวเองแล้วจะให้อาวุโสอุ้มอย่างเดียวมันก็ก็คงลำบาก ก็ต้องฝึกตนครับพระอาจารย์จึงบอกให้ฝึกฝนปฏิบัติด้วยใจจริงเช่นนี้แล้วนะครับเราก็จะ ประสานกันแล้วก็ประสบความสำเร็จในการ ทำงานธรรมะด้วยเช่นกัน พระอาจารย์บอกว่าทำงานฟ้าอย่าลืมคนเบื้องหลังนะครับก็ไม่ใช่ว่ามุ่งมุ่งแต่งานธรรมะจนกระทั่งลืมคนที่บ้านลืมสามีลืมภรรยาลืมลูกลืมพ่อลืมแม่ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับทำงานฟ้าทำงานธรรมะอย่าลืมว่าเราปฏิบัติบำเพ็ญ ในรูปแบบของความเป็นครัวเรือนนะครับพระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเจ้าเอ๋ย ปฏิบัติงานธรรมทำงานฟ้าลืมไม่ได้คือการใส่ใจคนเบื้องหลัง พ่อแม่ที่คอยอบอุ้มดูแลสามีภรรยาร่วมทุกข์ร่วมสุข เพื่อนฝูงญาติมิตรที่คอยให้กำลังใจเคียงข้างเสมอมาให้ยังทุกคนยังคงอยู่ ไม่ใช่เป็นการปลีกวิเวกออกจากสังคมนะในนี้บำเพ็ญในธรรมการยุคขาวพระอาจารย์เมตตาให้เข้าใจไม่ใช่ฉันจะอยู่แต่สถานธรรมอย่างเดียวเราก็ยังมีสังคมของเรา เรายังมีเวไนยสัตว์ที่ต้องฉุดช่วยเรายังมีคนในครอบครัวที่ต้องดูแลเอาใจใส่ และอย่าได้ลืมนะครับบำเพ็ญอย่าได้ลืมทำงานฟ้าอย่าลืมคนเบื้องหลังนะครับ เพราะอะไร พระอาจารย์เมตตาว่าหากเราบำเพ็ญช่วยงานฟ้าบำเพ็ญธรรมช่วยงานฟ้า แล้วครอบครัวมีแต่ปัญหา คนรอบข้างพากันหมางเมิน อย่างนี้ธรรมะก็ไร้คุณค่า พระอาจารย์บอกว่าที่ว่าไร้คุณค่าก็เพราะว่าเจ้าไม่นำธรรมะไปปฏิบัติอย่างแท้จริง ผลแทงแท้จึงไม่เกิดบำเพ็ญธรรมอย่ามองข้ามคนใกล้ตัว จริงๆใน เต้าจือจงจือ นะครับหรือจุดมุ่งหมายในการเผยแพร่ธรรม มันก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าอะไรรู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้าคุณธรรมแปด นะฮะ คุณสัมพันธ์ห้าคืออะไร คุณสัมพันธ์ห้าก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคน รอบตัวต้องบอก เพราะฉะนั้นบำเพ็ญธรรมช่วยงานฟ้าเราจึงต้องบำเพ็ญในลักษณะของคุณสัมพันธ์ห้าคุณธรรมแปดไปใน ทิศทางเดียวกันควบคู่กันไปทั้งทางโลกและทางธรรม ในคุณสัมพันธ์ห้านั้นก็บอกเลยระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะ สามีกับ ภรรยา นะสามีกับบุตร นะครับหรือว่าเรากับบุตร นะครับหรือว่าระหว่าง พี่กับน้อง เพื่อนกับเพื่อน เห็นไหม ในฐานะที่เราเป็นคนในสังคม คุณธรรมห้าข้อนี้ จึงจำเป็นที่เราจะต้อง นำไปปฏิบัติเพราะนี้เนี่ยแหละก็คือคือการฝึกปฏิบัติธรรมนำหลักธรรมะไปเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติให้เกิดคุณสัมพันธ์คุณสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ที่เกิดประโยชน์ ความสัมพันธ์ที่เป็นคุณประโยชน์ซึ่งกันและกันในระหว่างเราและคนรอบตัวของเรา เพราะหากเราไม่ทำเช่นนี้นะเราทำแต่งานธรรมะแล้วขณะเดียวกันคนรอบตัวเราเราก็หมางเมินเราก็ไม่ได้สนอกสนใจหรือไม่ได้ให้ความสำคัญเช่นนี้พระอาจารย์บอกธรรมะก็จะเป็นสิ่งที่ไร้คุณค่า ไร้คุณค่าเพราะว่ามันไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติธรรมะไม่ได้ปฏิบัติงานแค่ในสถานธรรมแต่มันอยู่ใน ชีวิตประจำวันของเรา การปฏิบัติธรรมะก็หมายถึงการที่เรานำธรรมะออกมา เป็นการกระทำหรือความประพฤติที่แสดงออกต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวทั้งคนสัตว์สิ่งของ คือพูดง่ายๆอยู่ในสังคมนั่นแหละเราจะทำหน้าที่การงาน ในบางคัมภีร์ก็บอกว่าไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามการแสดงออกของเราก็คือการนำคุณธรรมที่มีอยู่ในตัวเราไปสำแดงให้เกิดคุณประโยชน์ทั้งต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่นภายนอก ทั้งคนอื่นสัตว์อื่นสิ่งอื่น แม้กระทั่งการทำงานก็ทำให้กิจการงานของเรามีความเจริญก้าวหน้า ในเพื่อนที่ทำงานทุกคนก็รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีปองดอง ในครอบครัวก็เหมือนกันก็รักใคร่สามัคคีกลมเกลียวปองดองเกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำตามนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ความสำเร็จในการบำเพ็ญธรรมะของเราก็จะบังเกิดขึ้นทั้ง การบำเพ็ญในสถานธรรมและการบำเพ็ญอยู่ที่ครัวเรือนของเราหรือในสังคมของเรา เพราะว่าหากเราไม่เอาธรรมะไปปฏิบัติ เราไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อคนรอบตัวเรา ผลของความบำเพ็ญหรือความสำเร็จก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงเมตตาว่าบำเพ็ญธรรมะในฐานะที่เราเป็นบุคลากรของฟ้าเป็นปั้นซื่อเหรินหยวน ไม่ใช่มีแต่ในอาณาจักรธรรมหมายความว่าโลก ที่เป็น ครัวเรือนของเราหรือโลกโลกีเราก็ต้องนำธรรมะไปปฏิบัติด้วยเสมอต้นเสมอปลาย พระอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ครับศิษย์รักเอ๋ย ร่วมบำเพ็ญบนหนทางธรรมเดียวกันเจ้าต้องรู้จักถนอมรักษาสิ่งใกล้ตัว เห็นคุณค่าคนใกล้ชิด เมื่อเห็นคุณค่าย่อมไม่ดูดายและไม่เมินเฉย อันนี้ก็สำคัญการบำเพ็ญธรรมะก็บอกเราทำให้เกิดคุณสัมพันธ์ที่ดี อันที่เรียกว่าคุณสัมพันธ์ห้า ทำให้เราเกิดคุณธรรมแปดคุณธรรมแปดก็มีอะไรคุณธรรมแปดก็มี นะมีความกตัญญู มีพี่น้องปลองดองนะมีความซื่อสัตย์สุจริตซื่อสัตย์จงรักภักดีซื่อสัตย์ยุติธรรมมีมโนธรรมมีจริยธรรมแล้วก็มีหิริโอตตัปปะ เมื่อบวกกับคุณธรรมแปดเอามาบวกคุณสัมพันธ์ห้า สิบสามอย่างที่ต้องใช้ในการอยู่ในสังคมอยู่ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมว่าบำเพ็ญธรรมการยุคขาวไม่ใช่บำเพ็ญสันโดษบำเพ็ญโดดเดี่ยวบำเพ็ญเข้าถ้ำเข้าป่า แต่เป็นการบำเพ็ญร่วมกันเป็นครอบครัวร่วมกันเป็นสังคม เป็นธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้น ในการดำเนินทางของเราไม่ว่าเราจะอยู่กับใครก็ตามทั้ง ในที่ทำงาน ที่โรงเรียน ที่บ้าน หรือแม้กระทั่งที่สถานธรรม พระอาจารย์เมตตาให้เราเข้าใจในจุดนี้ว่า เราทุกคนน่ะเดินอยู่บนเส้นทางธรรมะอันเดียวกัน สิ่งที่เราต้องรู้จักถนอม ก็คือ สิ่งใกล้ตัว คนใกล้ชิด นี่คือความสำคัญ ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ชิดกับเรา นะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะสามีภรรยาพ่อแม่ลูกญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือที่สถานธรรมก็ได้แก่เพื่อนร่วมบำเพ็ญนะครับอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม เจียงซื้อถันจู่หรือว่าอาวุโสทั้งหลายแหล่หรือผู้น้อยทั้งหลายแหล่ก็ตาม เราจะต้องรักถนอมรักษาถนอมรักษาอะไรรักษาน้ำใจ รักษาสิ่งใกล้ตัวเหล่านี้ไว้ให้เห็นคุณค่าของพวกเขา เพราะเราไม่ได้อยู่เดียวดาย ในโลกใบนี้ บำเพ็ญธรรมะต้องไม่ต้องไม่เป็นผู้ที่มีแต่ความหยิ่งยโสโอหัง ต้องไม่หยิ่งพยองนะครับต้องเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ต้องเป็นผู้ที่ให้เกียรติเคารพคนอื่นก่อนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นคุณค่าไม่ดูดายไม่เมินเฉยในคุณธรรมต่างๆเหล่านี้ ทั้งในด้านของคุณสัมพันธ์ห้าคุณธรรมแปดนะครับ เราจะรู้ว่าหากเราศึกษาในหัวข้อของคุณธรรมห้าคุณสัมพันธ์แปดเราจะรู้ว่านี่แหละครับคือการผูกคุณสัมพันธ์ของผู้คนในสังคมเป็นการนำธรรมะออกมา ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมในทำงานยุคขาวจึงบำเพ็ญในชีวิตประจำวันต้องบอกอย่างนี้ ความหมายที่นี้ในในพระโอวาทอันนี้ของพระอาจารย์ก็คือให้เรารู้จักใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันให้เกิดคุณค่าและให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ เพราะอะไรอาจารย์เมตตาว่าหากวันนี้เจ้ามองข้ามคนใกล้ตัว แล้วจะไปส่งเสริมคนอยู่ไกลอย่าได้หวัง อันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็เรื่องจริง ถ้าคนใกล้ตัวเราเรายังดียังยังดีด้วยไม่ได้ แล้วเราจะไปบำเพ็ญธรรมะเพื่ออะไร เราจะไปสร้างบุญแล้วมันจะได้บุญไหม มันจะเป็นกุศลไหม ในเมื่อจิตใจของเราไม่ได้เป็นบุญเป็นกุศลตามไปด้วย นะจิตใจของเราก็ยังมีความยึดติดมีอัตตาตัวตนมีความเย่อหยิ่งยังมีความเป็น อารมณ์อยู่เสมอตลอดเวลา นะมีกิเลสอยู่ตลอดเวลา พูดง่ายในในการบำเพ็ญธรรมะก็ เขาก็พูดถึงเรื่องความมีอัตตาตัวตนความมีอัตตาตัวตนนะเป็นต้นเหตุของความไร้เมตตาทั้งหมด ยิ่งเรามีเมตตาน้อยแสดงเราเห็นแก่ตัวมากเท่านั้น อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจแล้วหากเราเห็นแก่ตัวมาก เราก็จะทุกอย่างเราก็ต้องการให้เป็นไปตามใจเราเป็นไปตามความต้องการของตัวเอง คนอื่นก็จะทำให้ ไม่ได้อยู่ในสายตา ทำให้คนอื่นนั้นไม่ได้อยู่ในความรู้สึกที่เราจะต้องให้ความเคารพหรือว่าเกรงใจ อันนี้มันก็ลำบาก พระอาจารย์จึงบอกว่าหากวันนี้เจ้ามองข้ามคนใกล้ตัวแล้วจะไปส่งเสริมคนอยู่ไกล ก็อย่าได้หวังเลยว่าจะประสบความสำเร็จในการบำเพ็ญ นะเอามาเห็นบำเพ็ญทำไปก็ไร้ค่า อันนี้มันก็เป็นลักษณะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหากวันนี้เอาแต่ชื่นชมคนใหม่แล้วหมางเมินคนอยู่ก่อน ศิษย์เจ้าเอ๋ยอย่าได้ต้องเสียใจเมื่อสิ่งใกล้ตัวต้องหนีหาย ถึงเวลานั้นเจ้าจะต้องโดดเดี่ยวเดียวดายอ้างว้าง ถึงจะเสียใจเพียงใดก็ยากจะเรียกกลับมาได้ โดยเฉพาะผู้ที่เจ็บปวดใจที่สุดนะพระอาจารย์เน้นถึงความเจ็บปวดใจที่สุดคือคนที่ต้องจากไปเพราะไม่อาจทนไหว ฉะนั้นในฐานะที่เป็นอาวุโสเป็นผู้น้อยก็ดีนะว่า ความใช้คุณสัมพันธ์ห้าคุณธรรมแปดอย่างสม่ำเสมอ อย่างไม่เลือกที่รักมักที่ชัง อย่างไม่เห็นแก่ตัว อย่างมีเมตตาต่อทุกผู้ทุกคนด้วยอัตราส่วนที่เทียบเท่ากัน ดุจเมตตาของฟ้าและเมตตาของดินที่มีต่อสรรพสิ่งสรรพธรรมสรรพชีวิตบนโลกใบนี้ จึงเป็นสิ่งที่พวกเราควรเอาเยี่ยงอย่างเลียนแบบอย่าง อ่อนน้อมถ่อมตนครับ ดีที่สุดนะครับ เพราะอะไรพระอาจารย์บอกแล้วเห็นไหมว่า หากวันนี้เรามี ผู้น้อยหรือมีคนอื่นคนใหม่เข้ามา เราทำดีกับทุกคนไม่เท่ากันหมาชื่นชมคนใหม่หมางเมินคนก่อน พระอาจารย์เมตตาว่าเจ้าไม่ต้องไปเสียใจ เพราะว่าคนอื่นก็หนีหายจากเราไป เพราะว่าอะไร เพราะเขาก็รู้สึกเจ็บปวดใจ เป็นสิ่งที่ไม่ดี คนที่ต้องจากไปเพราะไม่อาจทนไหว เพราะว่าเรานั้นไม่รู้จัก การที่จะ ประพฤติปฏิบัติให้ตรงต่อหลักคุณธรรมที่เราควรพึงปฏิบัติอันได้แก่หลักพื้นฐานแห่งคุณสัมพันธ์ห้าและคุณธรรมแปดนั่นเอง ต้องศึกษาดีๆนะครับอาวุโสอันนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะการทำงานในวิถีอนุตตรธรรมนั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นการทำงานแบบแบบจ้างงานเป็นทำงานแบบจิตอาสา ญาติธรรมทุกคน ผู้น้อยทุกคนที่มาอยู่รอบตัวเราเนี่ย ทุกคนก็ล้วนแต่มีศรัทธาในธรรมะ ทุกคนก็ล้วนแต่มีศรัทธาต่อพระอาจารย์ ทุกคนก็ล้วนแต่มีศรัทธาต่อพระแม่องค์ธรรม ทุกคนก็เอาใจของตันออกมาเพื่อจะทำงาน แต่เราในฐานะที่เป็นอาวุโสก็ดีหรือใครก็ดี เราส่งเสริมไม่เป็น เราจิตยังมีจิตลำเอียงเลือกที่รักมักที่ชัง เช่นนี้แล้วพระอาจารย์บอกว่า ในที่สุดก็จะไม่มีใครอยากอยู่กับเรา นะแล้วงานธรรมะของเรามันจะประสบความสำเร็จไปได้อย่างไร อย่างนี้บำเพ็ญทำไปก็ไร้ค่านะครับ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าเจ้าทั้งหลายจะไม่ให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวไม่ได้ จงรักษาคนเคียงข้าง คนร่วมเบิกทาง คนร่วมลำบาก คนที่ร่วมฟันฝ่า อย่าได้มองข้าม จงรู้จักถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน เอาใจใส่คนใกล้ชิดอย่างแท้จริง จึงจะสามารถเอาใจใส่ดูแลคนอื่นต่อๆไปได้ จากใกล้ชิดสู่ไกลห่างสุดท้ายจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เกิดพลังสมบูรณ์ในการผลักดันทั้งงานธรรมกิจหรือแม้กระทั่งงานส่วนตัวของเราในทางโลกก็ดี ล้วนแต่เอาหลักนี้หลักธรรมะตรงนี้ไปใช้ให้เหมาะสมนะครับ การสำแดงออกซึ่งคุณธรรมในตัวเราก็คือการสำแดงออกซึ่งความมีธรรมะที่เราได้ศึกษาปฏิบัติแล้วนำไปยึดถือใช้งานแสดงออกมาให้คนอื่นนั้นได้มองเห็น ผมบอกเคยเสมอว่าความสว่างของคุณธรรมในตัวเราเปรียบเสมือนหลอดไฟ หลอดไฟบางหลอดก็สิบแรงเทียนยี่สิบแรงเทียนห้าสิบแรงเทียนร้อยแรงเทียน คนอื่นเห็นเราสว่างแค่ไหนนี่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพแห่งการบำเพ็ญของเราก็คือความมีคุณธรรมที่อยู่ภายในของเรา เพราะคุณธรรมของเราแสดงออกเป็นการกระทำเราคิดดีพูดดีทำดีต่อคนทุกคน เราให้เกียรติคนอื่น เราไม่เย่อหยิ่งจองหอง เราอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักรักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน เช่นนี้แล้วจึงจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในการบำเพ็ญได้ เราก็จะเป็นคนที่มีคนอยากจะมาอยู่ร่วมงานกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นหากเราไม่รู้จักถนอมรักษา น้ำใจสิ่งสำคัญนะครับในที่นี้ก็คือพระอาจารย์บอกว่ารู้จักถนอมรักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน นะหากเราคนใกล้ตัวเรายังถนอมน้ำใจไม่ได้ แล้วเราจะไปดูแลคนอื่นได้อย่างไร เมตตาจึงไม่ไร้สัมพันธ์เป็นเมตตาเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ เช่นนี้แล้วงานธรรมะคงยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ก็ขอจบนะฮะจบ เดี๋ยวกับอาวุโสผู้น้อยไว้เพียงแค่นี้นะครับ ว่าให้เราเข้าใจความเป็นอาวุโส อาวุโสคือผู้ที่มีคุณธรรม มีจิตใจดีมีเมตตา พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะอุ้มชูผู้น้อยของตน ไม่ว่าผู้น้อยของตนจะเก่งฉกาจหรือว่า เชื่องช้าหงอยเหงาขนาดไหนก็ตาม ก็ขอให้เราหมั่นดูแลโดยไม่เบื่อหน่าย รักษาน้ำใจคนทุกคนทั้งทางโลกทางธรรม ร่วมใจกันฟันฝ่า ร่วมใจกันก้าวเดิน เพื่อความสำเร็จต่อไปนะครับ เพราะนั้นคุณธรรมห้าคุณธรรมแปดจึงมีความจำเป็นต่อพวกเราในการที่จะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับวันนี้หากคุณน้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใดนะครับก็ขอฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาให้อภัยพระอาจารย์จี้กงได้เมตตาให้อภัย นักธรรมอาวุโสทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะครับ พบกันใหม่วันพุธหน้า สิบเก้านาฬิกาเพื่อมาร่วมศึกษากันต่อไป เรายังคงอยู่ในซีรีส์ของพระอาจารย์สอนศิษย์รัก ซึ่งก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้วล่ะครับนะครับ ก็คงเหลืออีกไม่กี่ตอนก็จะจบโดยสมบูรณ์ก็เป็นหนังสือรวมพระโอวาทหนึ่งเล่มของมูลนิธิรัศมีธรรมที่ได้ทำออกจัดทำออกมา คุณน้อยเห็นว่าหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์นะเพราะว่า ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้และกระทั่งถึงตอนจบนั้น รวบรวมพระโอวาทที่ ชี้นำ แนะนำ บอกทิศบอกทางบอกวิธีการบำเพ็ญอย่างละเอียด ที่สุดเล่มหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับอาวุโสทุกท่านครับพบกันใหม่วันพุธหน้า สิบเก้านาฬิกาวันนี้ขออนุโมทนาและก็สวัสดีครับ